บริเวณพรมแดนเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นก็ต้องพยายามระมัดระวังจากโควิด สิบเก้า นะคะ ได้เห็นการรวมกลุ่มของชาวบ้าน สร้างแนวรั้วบริเวณอำเภอพบพระจังหวัดตาก สร้างแนวป้องกันเพื่อไม่ให้คนลักลอบเข้าไปจากภายนอก รวมถึงแรงงานจากประเทศเมียนมาค่ะ จากการสำรวจของผู้สื่อข่าวพบว่า สิบเอ็ด ชุมชนของหมู่บ้านที่ประชิดชายแดน ระหว่างไทยและรัฐกะเหรี่ยงของเมียนมาก็ได้ทำแนวรั้วนี้อย่างแข็งขัน ติดตามรายงานจากคุณปัดเสรีรักษ์ค่ะ
ป้ายปิดประกาศห้ามเข้าและรั้วไม้ถูกนำมากั้นไว้บริเวณตรอกและซอยในหมู่บ้านก้าวรวมไทยตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตาก พร้อมทั้งกำหนดจุดเข้าออกทางเดียว เป็นมาตรการป้องกันของชุมชนที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยเมียนมา หลังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกครั้ง แม้อสม.และเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆจะร่วมมือการป้องกันแนวชายแดนอย่างเข้มแข็ง แต่ชาวบ้านยอมรับว่ายังกังวลว่าจะมีบุคคลภายนอกนำเชื้อเข้ามาแพร่ในชุมชน ทำให้หมู่บ้านชายแดนในตำบลรวมไทยพัฒนาทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน ทั้งชุมชนชาวไทย ม้ง และปากากยอ มีมติร่วมกันให้ปิดทางเข้าออกทุกชุมชน ให้เหลือเพียงจุดเดียว และไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าพื้นที่อย่างเด็ดขาด เพราะอยู่ประชิดรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมา
คือว่าหมู่บ้านเราก็อยู่ติดชายแดนด้วยแล้วก็ คนเข้าออกมาภายในหมู่บ้านมันจะง่ายดังนั้นเราก็ต้องปิด ทุกช่องทางเอาไว้ช่องทางเดียวที่เข้าออกภายในหมู่บ้านเราจะได้คัดกรอง คนเข้าออกมาหรือคนเปลี่ยนหน้าเข้ามาในหมู่บ้านเราจะได้รู้ครับ
ที่ที่ตำบลรวมไทยนี่จะมีอยู่มีน้ำด้านอยู่ สองสามจุดนะครับ สามารถที่ข้ามไปมาได้อย่างสะดวกนะครับ ทั้งหน้า หน้าแล้งหน้าฝนก็ ข้ามข้ามแบบสะดวกนะครับ ก็เลย กลัวว่า จะมีคนฝั่งนู้นเอาเชื้อ ไวรัสนะครับ โคโรนาสิบเก้าเข้าสู่ในตำบลรวมไทย เราก็ต้องปิดหมู่บ้านให้เข้าทางออกแล้วก็คัดกรองเพื่อที่จะไม่ให้ โรค เข้าสู่ในหมู่บ้านของตำบลรวมไทยของเราครับ
นี่คือท่าข้ามธรรมชาติบ้านน้ำดั้นในตำบลรวมไทยพัฒนา ซึ่งอยู่ห่างจากชุมชนประมาณ ห้า กิโลเมตร ก่อนหน้านี้ชาวบ้านทั้งสองฝั่ง จะเดินทางข้ามแดนเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าและทำการเกษตร แต่เมื่อเกิดโรคระบาดระลอกใหม่ ท่าข้ามธรรมชาติแห่งนี้จึงต้องปิดชั่วคราว
เป็นน้ำด้านเนี่ยข้างหน้า
พร้อมทั้งเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝั่งในการป้องกันการลักลอบข้ามแดน
ก็เรียนอย่างนี้ว่าทางการฝั่งนู้นนะครับเป็นเป็น พี่น้องชนกลุ่มน้อยตรงนั้นก็ พวกเรามีการพูดคุยกันอยู่ตลอดถ้าเห็นตรงนี้เป็นศาลาเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เรานัดคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆรวมถึงความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งเขานะครับซึ่งจุดนี้ผมเรียนว่าเราเคยมามอบไม่ว่าจะเป็น แมส น้ำยาล้างมืออะไรต่างๆที่เขาจำเป็นต้องใช้นะครับเรามีเราก็แบ่งปันกันซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านกับเราในชั้นนี้ผมเรียนว่ายังดีอยู่ก็ไม่ได้มีอะไรมีการช่วยเหลือกันไปกันมาอยู่
สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในประเทศเมียนมายังคงมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น ข้อมูลณวันที่ สิบแปด มกราคม มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า คน ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยที่อยู่ใกล้ชายแดนไทย ในรัฐกะเหรี่ยง แปด คน และรัฐมอญ สามสิบ คน รวมผู้ติดเชื้อสะสมทั้งประเทศกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน ทำให้ ห้า พื้นที่ชายแดนจังหวัดตาก ยังคงเฝ้าระวังตามแนวชายแดน และย้ำให้ประชาชนป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัด ปัด เสรีรักษ์ ThaiPBS รายงาน